กราบสวัสดีจ้ะพี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะ มื้อนี้ก็พอก็คือเก่าค่ะช่องเลี้ยงสาวบนจ้ะพี่น้องออกมาทำงานนะพี่น้องตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งสิเก้าโมงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรินสาวบนพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งบอล ตอนนี้แฟนรินสาวบนกำลังแยกอยู่พี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อว่างานรินสาวบนเป็นแนวใดอืมบ่มีคลิปหยังดอกพี่น้อง คลิปลงก็สิมีแต่คลิปทำงานก็สิคลิปกินคลิปกินก็สิบ่ค่อยได้ลงช่วงนี้พี่น้อง มีเอื้อยมีแม่คนหนึ่งบอกว่า แม่แก้วนั่นให้อัน ก็หมู่ว่าให้ลงอันสามสิบนาทีเพิ่นมาป๊าดอีสาวบนว่าคันลงคลิปสามสิบนาทีสิมีคนเบิ่งของทินสาวบนบ่แล้วเราว่าบ่ต้องคิดลงไปโหลดแล้วว่าคันอยากผ่านแล้วว่า <laughs> เอาพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้อง ทำงานต่อจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็ทำงานต่อเหมือนเดิมแต่เช้าเมื่อวานดีโยน ฝน ฝนตกย่ำค่ำพี่น้องว่านฝนตกย่ำค่ำ ตอนนี้ที่สามมันกับปิดถนนทั้งพุดปิดถนนฟังพุดก็ฟังผีไปแล้วพี่น้องว่าให้รถมันมันสวน รถกันสวนไปสวนมาหลายพี่น้องเดี๋ยวมันมันเวลาแยกแล้วมันโดนรถเขาก็สิว่าว่าโอ๊ย ว่านั่นว่านี่เขาปิดถนนไว้ด่ะเมื่อวานเขาบ่ได้นะพี่น้อง แยกต่อพี่น้อง เมื่อวานได้แค่นั้นเมื่อวาน เมื่อวานได้บอหนึ่งครับอีกสามสามทอพี่น้องว่า วางนะวางปลาปลาเด้อวางปลาปลาเด้อ วางปลาปลาเด้อจ้าผัวเอ๋ย บริษัทบนพี่น้องครับ ขับรถแยก แยกให้มันก้อนน้อยๆเออ ก่อนหาที่สาวมันก็เอาอัน ผ่าไปปิดไว้เขาเพราะมันเป็นประตูมันเป็นกระจกก็พี่น้องย่านเวลาแยกกันมันย่านกระเสกเศษปูนมันถือกระจกเขา ก็เลยเอาผ่าผ่าขาวฝาไปปิดไว้ อันอยู่บ้านนี่เฮ็ดยากเด้อพี่น้องงาน มันมีแต่สายเคเบิลนะพี่น้อง สายเคเบิลหลาย อืม สายเคเบิลอัน ยกยกโค้งบ่อนนี่แห้งสี่ยี่สิบก็สายพี่น้องสายเคเบิลอยู่บ่อนโค้งนี่ โค้งแรกเฮ็ดมาน่ะมีแค่หกสายหกสายอยู่สามหมื่นจังแล้วพี่น้องโอ้ย ยากแค่ยังวะ พายางมาเบิ่ง แรงงาน อันนี้เด็กใส่รถเข็นนะพี่น้อง ใส่รถเข็นมา อันนี้ก็เหลืออันบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็เถื่อทาสายเคเบิลมาใส่วอนทอตัวนี้ว่างไว้ อันนี้ก็เหลือกบ เหลือเอาหินมากบใส่ตรงบ่อให้เขาบ้านเขา ตัวนี้ปิดฝาแล้วตัวนี้หน้าบ้านเขาสอง บอนหัน บอนหันกับบอนนี้ปิดแล้ว ปิดบ่อปิดฝาให้เขาครับมันมันถึกหน้าบ้านเขาแล้วพี่น้อง นี่ก็เบิ่ง อ้าวยายลีไปไหน <coughs> ฮะ โอ้อยู่อยู่โน่น ไม่เห็นยายลี วันนี้มีน้ำสะอาดป่ะวันนี้ น้ำไม่ดำ
ดำแล้ว
แต่งบอร์ดพี่น้องบ้านเนี่ย บอร์ดได้ที่มันแตกบอร์ดได้ที่เฮ็ดให้มันงาม ขอบมันเฮ็ดให้มันขอบมันงามจ้ะพี่น้อง บอร์ดนั้นมันแตก ก็สิเอาปูนมายาใส่ให้มันงามถ้าบ่ยาใส่เขาสิตีเขาสิว่าบ่ผ่าน เดี๋ยวเขาสิตี เอาปูนบัดนี้ปูนแลดใส่ <laughs> มันแข็งเหรอ มันปูนแข็งหัว ปูนมันแข็งโอ้โอ้โอ้แมงภูบาดนี้แม่งยังเอาบิน โอ้ยสมมติอยากเขากล่องเนาะ แมงภูก็ได้ กาปูนใส่ ปูนแหลดใส่ บ่ให้มันมีรอยแตก เฮ็ดยากเด้พี่น้องเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่ ทรายลงก็ต้องเทส สามรอบสี่รอบบ่ได้ ระดับส่ำเพิ่นบ่ได้เดะทรายกบนี่ ทรายกบข้างท่อนี่ก็ใส่ว่าซั้น วัดสองเที่ย จั่งได้กบหิน เฮ็ดหยังนี่โอ้บ่คือแต่ก่อนนั่นเทลงเทลงโลด บ่ต้องได้วัดระดับระแดกอิหยัง ก็เฮ็ด ให้มันสวยเข้ามุมให้มันสวยๆเนาะ ไปแล้วจ้ะยีรี
เดิน
ฮะ
เดินไม่เดินดูแค่คุณ เดินขังแล้ว
อะไรนะ
เออครับรถแล้ว
ยายลีศรีสุมพล <laughs> พนักงานจาก กัมพูชาจ้ะพี่น้อง ย่างไปต่อ บ่อนอัน ขับรถจ้ะพี่น้อง กำลัง กำลังแยกกำลังอันนี้อยู่แฟนดินสาวบนกับ พี่หนวด โอ้ยบัดนี้แดดร้อนแรงแต่เช้าเลยเด้พี่น้องแดด ต่อวันนี้เหรอวันนี้ ต่อบอนี้
บอนี่แหละบอนี่แหละ
ฮะ
นี่เอาบอนี้
ต้องเอาหินมาใส่นะ
ไป ไปก็ไปไม่ได้หรอก
อืม ใส่อีกจักทอนี่ สอง สอง โอ้ใส่อีกสองใส่อีกสองทอจะพี่น้อง สองทอกับบ่อหนึ่ง พนักงานเลเบอร์ <laughs> เลเบอร์โบกรถ ใส่หนึ่งทอใส่สองทอ หนึ่งทอตรงนี้สองทอตรงหันแล้วก็บ่อตรงโน้น ลบกันพี่น้องลบกัน รถใหญ่กับรถใหญ่เนาะ
ตายเยอะ
<laughs> ตักทรายถมพี่น้อง แล้วเสร็จแล้วก็เอาทรายลงก่อน